เป๋าโดยไม่ทำประโยชน์อะไรเพื่อบ้านเมือง จงแสดงบทบาทของท่านแต่ละคนตามตำแหน่งของท่านและเล่นด้วยน้ำใจนักกีฬา กฎข้อที่ 3 ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่น ลูกเสือจะพยายามให้ความเมตตากรุณาเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อประชาชนอยู่เสมอ ความคิดเห็นของเขามีว่าคนทุกคนต้องตาย แต่ท่านควรจะทำอะไรของท่านว่าก่อนเวลาจากโลกใบนี้ไปตามวิถีของธรรมชาติ ท่านควรจะทำความดี ฉะนั้นจงทำความดีทันที เพราะท่านไม่รู้เลยว่าเมื่อใดท่านจะต้องล่วงลับไป กฎข้อที่ 4 ลูกเสือเป็นมิตรของทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ในฐานะที่เป็นลูกเสืออาสากกต.ท่านจะต้องยอมรับว่าคนอื่นเป็นเพื่อนมนุษย์ และท่านจะต้องไม่รังเกียจความแตกต่างในเรื่องของความคิด วรรณะ ศาสนา หรือชาติบ้านเมือง ท่านต้องขจัดอคติของท่าน และมองหาจุดดีของคนอื่น ส่วนจุดชั่วนั้น คนโง่ก็ย่อมวิจารณ์ได้ ถ้าท่านแสดงไมตรีจิตต่อคนชาติอื่นๆ นับว่าท่านได้ช่วยเหลือให้เกิดสันติภาพและไมตรีจิตระหว่างประเทศและมวลมนุษยชาติได้ กฎข้อที่ 5 ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ในฐานะที่ท่านเป็นลูกเสืออาสากกต. ท่านจะต้องสุภาพและคำนึงถึงผู้หญิง คนแก่ เด็ก และบุคคลทั่วๆไป แต่ยิ่งกว่านั้น ท่านจะต้องสุภาพต่อฝ่ายตรงข้ามกับท่านด้วย รวมความว่าท่านจะต้องเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษคือผู้ปฏิบัติตามกฎแห่งการบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือ
กฎข้อที่ 6 ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ สัตว์ทั้งหลายมีความรักและหวงแหนชีวิตของตนยิ่งกว่าสิ่งใด ต่างก็ดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดและปลอดภัยจากอันตราย ทุกชีวิตปรารถนาความสุข ความรัก ความอบอุ่น และการช่วยเหลือเกื้อกูล แต่เกียจกลัวและหวาดระแวงต่อการล่วงเกิน เบียดเบียนและทำร้าย ภารกิจอันสำคัญที่สุดของลูกเสืออาสากกต.คือการช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์และการบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นให้ได้รับความสุข ดังนั้นลูกเสืออาสากกต.ทุกคนจึงควรจะเป็นผู้ที่มีความรักและความเมตตากรุณาต่อสัตว์ด้วย กฎข้อที่ 7 ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งของบิดามารดา และผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ในฐานะที่เป็นลูกเสือกกต ท่านย่อมบังคับตนเองและเต็มใจเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ครูอาจารย์ นายหมู่ และผู้กำกับลูกเสือโดยชอบด้วยเหตุผล ไม่มีการโต้แย้ง ชุมชนที่มีวินัยดีเป็นชุมชนที่มีความสุขที่สุด แต่วินัยต้องการจากภายในมิใช่ถูกบังคับจากภายนอก ดังนั้นการปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก กฎข้อที่ 8 ลูกเสือมีใจร่าเริง และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ในฐานะเป็นลูกเสืออาสากกต คนอื่นๆจะมอง ดูว่าท่านและคิดอยู่เสมอว่าท่านคงจะไม่หัวเสีย และยืนหยัดต่อสู้ด้วยความเข้มแข็ง ร่าเริง อดทน ในเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น กฎข้อที่ 9 ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ ในฐานะท่านเป็นลูกเสืออาสากกต ท่านจะมองไปข้างหน้า และจะไม่ยอมเสียเวลา หรือเสียเงินสำหรับความสุขสำราญในปัจจุบัน แต่จะใช้โอกาสนั้นเพื่อให้ได้บรรลุความสำเร็จในหน้าที่ที่ท่านกระทำ ทั้งนี้เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องเป็นภาระแก่ผู้อื่น แต่กลับจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วย กฎข้อที่ 10 ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ ในฐานะที่ท่านเป็นลูกเสืออาสากกต ท่านต้องมีใจสะอาด คิดแต่เรื่องที่เป็นมงคล สามารถควบคุมสติและจิตใจตนเองไม่ให้ฟุ้งซ่าน ในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และของมึนเมาจนเกินกว่าเหตุ ท่านต้องเป็นตัวของตัวเอง และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิด พูด และกระทำ สรุปกฎลูกเสือ 10 ข้อ ในฐานะที่ท่านเป็นลูกเสืออาสากกต ท่านต้องจำไว้ว่า การข้ามจากความเป็นเด็กไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่นั้น ท่านไม่ได้เป็นแต่เพียงเรียนรู้ในการปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ แต่ท่านกำลังใช้กฎของลูกเสือนั้นสำหรับปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิตของท่านในปัจจุบัน ท่านอยู่ในฐานะผู้รับผิดชอบ ที่จะต้องเป็นตัวอย่างแก่ผู้อื่นและชักนำเขาเหล่านั้นให้ไปในทางที่ดีหรือทางชั่วก็ได้ ถ้าท่านปฏิบัติตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ ท่านก็ย่อมเป็นตัวอย่างที่ดี แต่ถ้าท่านไม่ปฏิบัติเช่นนั้น ก็เป็นที่น่าเสียดายว่า ท่านจะเป็นบ่อเกิดแห่งความชั่วร้าย และชักนำผู้อื่นไปในทางที่ผิด